บทที่สามสิบสี่เด็กใหม่กู่เย่ เซี่ยเซี่ยรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อยเมื่อเขาพูดว่าทำไมคุณถึงพูดจาแปลกๆคุณไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก ฉันแค่ไม่ชอบที่คนอื่นรังแกคนอื่นด้วยตัวเลขหรือเมื่อคนตัวใหญ่รังแกคนตัวเล็ก ทั้งอูหลินยิ้มตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันแล้ว ปากของเซี่ยเซี่ยกระตุกเธอหาเพื่อนง่ายเกินไปฉันยังไม่ถือว่าเธอเป็นเพื่อนกับฉัน ทั้งอูหลินกล่าวว่านั่นไม่สำคัญ ไม่นานเซี่ยเซี่ยก็เริ่มรู้สึกเสียใจกับคำพูดที่พูดกับวู่ฉางคงวู่ฉางคงเป็นครูที่พูดจริงทำจริง เขาเริ่มเข้าชั้นเรียนกายภาพที่เขาพูดไปเมื่อวันก่อนทันที การฝึกกายภาพเบื้องต้นก็คือการวิ่ง ในรุ่นกลางของวิทยาลัยตงไห่มีสนามกรีฑาที่มีความยาวแปดร้อย เมตร ซึ่งวู่ฉางคงสั่งให้พวกเขาวิ่งรอบสนามนี้สิบรอบในตอนเช้าเพื่อวอร์มร่างกาย อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขาเห็นวู่ฉางคงหยิบโซ่หนักสองเส้นออกมาแต่ละเส้นหนักสิบกิโลกรัม แล้วนำมาทำเป็นเสื้อโลหะให้ถังอูหลินและเซี่ยเซี่ยสวมใส่ ทั้งสองก็ไม่กล้าพูดอะไรเลยจริงๆแล้วพวกเขาทำได้แค่ดีใจเท่านั้น หากเป็นเมื่อวันนี้เซี่ยเซี่ยคงขัดขืนอารมณ์ของเขาอย่างแน่นอนแต่ในวันนี้เขาไม่ต่อต้านเลย แม้ว่าเขาจะยังคงหยิ่งผยองเขาก็ยังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำทุกอย่างที่วู่ฉางคงสั่ง เซี่ยเซี่ยชื่นชมวู่ฉางคงอย่างแท้จริงเซี่ยเซี่ยไม่เคยคิดว่าความเย่อหยิ่งเย็นชาของตัวเองเป็นเรื่องน่าละอาย เขาถึงกับคิดว่ามันเป็นเกียรติอย่างไรก็ตามอาจารย์คนนี้ไม่เพียงแต่เย็นชา และภาคภูมิใจกว่าเขาเท่านั้นเขายังทรงพลังมากอีกด้วย ตำแหน่งเจ้าชายเจ้าเสน่ห์ผู้เย่อหยิ่งเย็นชาเป็นตำแหน่งที่สมควรได้รับอย่างแน่นอน ทั้งมูหลินเงียบงันเมื่อพิจารณาถึงการฝึกที่เข้มข้นเช่นนี้เขารู้สึกได้เพียงความตื่นเต้นเท่านั้น เซี่ยเซี่ยเป็นปรมาจารย์วิญญาณการต่อสู้ระบบความคล่องแคล่วดังนั้นแม้จะสวมเสื้อโลหะหนักสิบ กิโลกรัม เขาก็ยังเร็วมากในช่วงเริ่มต้นในทางกลับกันจังหวะของถังอูหลินไม่เร็วแต่ก็มั่นคงเหมือนการเดินทัพของกองทัพ อย่างไรก็ตามสองรอบต่อมาเซี่ยเซี่ยและนักเรียนคนอื่นๆเริ่มชะลอความเร็วลง พวกเขาหายใจหอบและหายใจแรงหลังจากวิ่งได้สี่รอบและปอดของพวกเขารู้สึกเหมือนกำลังถูกเผาไหม้ เสื้อโลหะเริ่มรู้สึกหนักขึ้นในไม่ช้าเซี่ยเซี่ยก็ไม่มีแรงแม้แต่จะเสียใจกับคำพูดที่เขาพูดกับบูจางคง เป็นยังไงบ้างจู่ๆเสียงของถังอูหลินก็ดังออกมาจากด้านหลังของเขา เซี่ยเซี่ยหันกลับมาและเห็นว่าแม้ว่าถังอูหลินจะเหงื่อออกแต่สถานการณ์ของเขาดูดีขึ้นมากในทุกๆด้าน ฉันยังดีอยู่เซี่ยเซี่ยกัดฟันแน่นขณะที่ความเร็วของเขาเพิ่มขึ้นอีกครั้งเขาจะปล่อยให้ผู้ชายคนนี้แซงหน้าเขาไปจริงๆเหรอ ถังอูหลินหายใจสม่ำเสมอขณะที่เขากล่าวว่าเป็นเรื่องสมเหตุสมผลที่ครูวู่จะให้พวกเราแบกน้ำหนัก เพราะท้ายที่สุดแล้วพวกเราเป็นตัวแทนของชั้นเรียนของเราในการแข่งขันส่งเสริมชั้นเรียน เซี่ยเซี่ยยังคงนิ่งเงียบสำหรับเขาในตอนนี้แม้แต่การพูดก็ถือเป็นภาระ ห้ารอบแล้ว เซี่ยเซี่ยไม่สามารถควบคุมร่างกายของตัวเองได้แล้วสำหรับเขาร่างกายของเขาหนักเท่ากับตะกั่ว ถังอูหลินผ่านเขาไปนานแล้วอย่างไรก็ตามสถานการณ์ของเขาแตกต่างจากเซี่ยเซี่ยโดยสิ้นเชิง เสื้อโลหะหนักสิบกิโลกรัมแทบไม่มีความสำคัญสำหรับถังอูหลินเลย ถังอูหลินเพิ่งวอร์มร่างกายหลังจากวิ่งห้ารอบ ถังอูหลินยื่นมือออกไปอย่างเงียบๆและวางไว้ใต้แขนของเซี่ยเซี่ยทำให้เซี่ยเซี่ยรู้สึกตัวเบาขึ้น และทำให้เขาก้าวเดินได้เร็วขึ้น เซี่ยเซี่ยมองไปที่ถังอูหลินด้วยความประหลาดใจ ในทางกลับกันถังอูหลินเพียงแต่ยิ้มขณะที่เขาเพิ่มความเร็วและเร่งความเร็วของเซี่ยเซี่ยให้วิ่งเร็วขึ้น วู่ฉางคงยืนอยู่กลางรางรถไฟมองดูนักเรียนที่พ่ายแพ้ด้วยสีหน้าสงบนิ่งและขมวดคิ้วเป็นครั้งคราว ถังอูหลินเจ้ามีพลังงานเหลือเฟือจริงๆเมื่อเจ้าพาเขามาด้วย เจ้าสามารถวิ่งเพิ่มได้อีกสิบรอบ เซี่ยเซี่ยหันศีรษะไปมองถังอูหลินเพียงเพื่อจะเห็นว่าสีหน้าของเขายังคงสงบเหมือนเดิม ถังอูหลินพึมพำอย่างเรียบง่ายว่าถ้าฉันมีเวลาวิ่งเพิ่มอีกสิบรอบฉันก็ต้องเร่งฝีเท้า ฉันไปกินข้าวเที่ยงสายไม่ได้ฉันหิวมากอยู่แล้วหลังจากที่ไม่ได้กินอาหารเช้า เซี่ยเซี่ยยอดไม่ได้ที่จะถามว่าคุณเป็นมนุษย์หรือเปล่าคุณไม่เหนื่อยเลยเหรอ ถังอูหลินยิ้มให้เขาเล็กน้อยฉันยังสบายดีอยู่ ขณะนั้นเด็กสาวคนหนึ่งเดินผ่านประตูที่นำไปสู่สนามจากทิศทางของอาคารโรงเรียน เธอสวมชุดสีขาวและมีอายุเท่ากับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งห้อง ห้า แม้ว่าเธอจะไม่ได้สวยเป็นพิเศษแต่เธอก็ยังดูบอบบางและน่ารักอยู่บ้าง ด้วยผมยาวสีดำและดวงตาสีดำ หุ่นของเธอถือว่าอยู่ในระดับปานกลางเมื่อเทียบกับเพื่อนร่วมชั้น เธอยังคงมีสัดส่วนที่สวยงามและดวงตาที่สดใสของเธอเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ในขณะที่เธอเดินไปข้างหน้าก้าวของเธอดูเหมือนจะมีจังหวะพิเศษและออร่าของเธอก็ดูแปลกใหม่ ไม่นานสายตาของวู่ฉางคงก็จับจ้องมาที่เธอเนื่องจากเธอไม่ได้สวมชุดนักเรียน เธอมาถึงขณะที่ชั้นเรียนยังเปิดอยู่ คุณอยู่ชั้นอะไร วู่ฉางคงถามขณะเดินเข้ามา ดูเหมือนว่าความสนใจของเด็กสาวจะถูกดึงดูดด้วยสิ่งอื่นขณะที่เธอเฝ้าดูถังอูหลินวิ่งไปพร้อมกับเซี่ยเซี่ย ดูเหมือนว่าเธอจะสนใจคนสองคนที่สวมเสื้อเชิ้ตโลหะ ฉันมาที่นี่เพื่อเข้าเรียนแต่เธอกลับได้รับแจ้งว่าช่วงเวลาการลงทะเบียนได้ผ่านไปแล้วเธอกล่าวขณะมองไปทางวู่ฉางคง สีหน้าของวู่ฉางคงขมขื่นคุณไม่ใช่นักเรียนของวิทยาลัยตงไห่ใช่ไหม เด็กผู้หญิงคนนั้นพูดว่าตอนนี้ฉันยังไม่ได้เป็นนักเรียน แต่ฉันยังอยากเป็นนักเรียนที่นี่อยู่เป็นไปได้ไหมคุณครู หากเป็นครูคนอื่นพวกเขาคงไล่เธอออกไปทันทีอย่างไรก็ตามวู้ฉางคงเป็นเพียงครูคนอื่นใช่หรือไม่ นี่คือสถาบันปรมาจารย์วิญญาณหากคุณต้องการเข้าเรียนที่นี่ คุณต้องมีความสามารถเขากล่าวอย่างเย็นชา ฉันสามารถทำแบบทดสอบได้หญิงสาวยิ้ม วู้จางคงถามว่าคุณชื่ออะไร เด็กสาวตอบว่าชื่อของฉันคือกู่เย่ วู้ฉางคงพยักหน้าตกลงฉันจะให้โอกาสคุณหลังจากพูดจบเขาก็หันหลังแล้วเดินไปหาถังอูหลินและเซี่ยเซี่ย เซี่ยเซี่ยส่งเสื้อโลหะของคุณให้ถังอูหลินแล้วมาที่นี่ ด้วยความช่วยเหลือของถังอูหลินเซี่ยเซี่ยจึงสามารถทำสองรอบก่อนหน้านี้ได้อย่างสบายๆเขาหยุดอย่างรวดเร็วจากนั้นถอดเสื้อโลหะของเขาออกแล้วส่งให้ถังอูหลินคุณโอเคกับเสื้อโลหะอีกตัวไหม ถังอูหลินกล่าวมันยังเบากว่าคุณอีกเขาหยิบเสื้อโลหะขึ้นมาสวมอย่างใจเย็นก่อนจะก้าวเดินเร็วขึ้นต่อหน้าเซี่ยเซี่ย ความแข็งแกร่งทางกายของเขาไม่ใช่มนุษย์จริงๆเซี่ยเซี่ยหอบหายใจและมาถึงฝั่งของวู้ฉางคงอาจารย์วู้ วู้ฉางคงกล่าวว่าความแข็งแกร่งทางกายของคุณน่ากลัวเกินไป เซี่ยเซี่ยกล่าวอย่างท้าทายพวกเราผู้เชี่ยวชาญด้านการต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณแห่งระบบความคล่องแคล่ว ต้องการเพียงพลังและความคล่องแคล่วเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเราไม่จำเป็นต้องมีพละกำลังกายที่มากเกินไป วู้ฉางคงพูดอย่างดูถูกว่าช่างตื้นเขินนักเอาเถอะ วันนี้ฉันจะให้โอกาสคุณ ถ้าเอาชนะเธอได้คุณก็จะไม่ต้องวิ่งหนีในตอนบ่าย จากนั้นเซี่ยเซี่ยก็สังเกตเห็นหญิงสาวที่อยู่ข้างวู้ฉางคงในที่สุดหลังจากประเมินเธอแล้ว เขาก็สูดหายใจเข้าลึกๆและปรับพลังวิญญาณของเขาไม่มีปัญหา วู้ฉางคงกล่าวว่าฉันจะให้คุณพักผ่อนยี่สิบนาที เริ่มได้เลยหลังจากยี่สิบนาทีนี้ผ่านไป เซี่ยเซี่ยไม่ได้บ่นแต่กลับนั่งขัดสมาธิทันทีการวิ่งได้ใช้พลังวิญญาณและพละกำลังกายของเขาไปมาก สำหรับความว่องไวนี่ไม่ใช่พื้นที่ที่พวกเขาโดดเด่นจริงๆ กู่เย่ไม่ได้แม้แต่จะเหลือบมองเขาเลยแต่เธอกลับมองไปรอบๆด้วยความอยากรู้อยากเห็น วู้ฉางคงจ้องมองเธออย่างดุเดือดการมองต่ำใส่คู่ต่อสู้ไม่ใช่พฤติกรรมที่ฉลาดนัก กู่เย่กล่าวว่าฉันไม่ได้ดูถูกเขาแม้ว่านั่นคือสิ่งที่ปากของเธอพูด แต่ดวงตาของเธอดูเหมือนจะบอกว่าเซี่ยเซี่ยไม่คุ้มค่าที่จะดูถูกเขาด้วยซ้ำ วู้ฉางคงไม่ได้พูดอะไรต่อเขาหันความสนใจกลับไปที่กลุ่มนักเรียนที่กำลังวิ่งหนีแทน แม้ว่าความเร็วของถังอูหลินจะไม่ถือว่าเร็วแต่ก็ถือว่าคงที่มากแม้จะสวมเสื้อโลหะสองตัวก็ตาม เช่นนี้ถังอูหลินก็วิ่งอยู่แถวหน้าได้อย่างน่าเหลือเชื่อ คนที่อยู่ข้างหลังเขาคือโจจางซี ซึ่งความแข็งแกร่งของร่างกายของเขาทำให้เขาได้เปรียบในการฝึกฝนร่างกายเช่นนี้แน่นอน ความสนใจของถังอูหลินถูกเบี่ยงเบนไปที่กลางสนามขณะที่เขาวิ่ง เขาสงสัยว่าทำไมหญิงสาวคนนี้ถึงปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน ขณะที่เขามองดูหญิงสาวคนใหม่กู่เย่เธอก็หันกลับมามองเขาเช่นกันและพวกเขาก็สบตากัน กู่เย่มีแววตาที่มีความหมายในดวงตาของเธอซึ่งทำให้ถังอูหลินรู้สึกว่าดวงตาของเธอนั้นคมชัดเป็นพิเศษ ผ่านไปอีกยี่สิบนาที เซี่ยเซี่ยพุ่งไปข้างหน้าและฝึกซ้อมสองสามรอบร่างกายของเขาเต็มไปด้วยพลังอีกครั้ง วู่ฉางคงพยักหน้ายืนห่างกันสามสิบเมตรและเตรียมตัว เซี่ยเซี่ยถอยกลับไปโดยแต่ละก้าวจะขยับเขากลับไปในระยะห่างที่เท่ากัน ตั้งแต่ต้นจนจบสายตาของเซี่ยเซี่ยไม่ได้ละจากกูเยเว่เลย เขาเริ่มรู้สึกถูกคุกคามเมื่อเห็นหญิงสาวคนนี้ครั้งแรก และตอนนี้เขาก็ปฏิบัติกับเธออย่างสุดหัวใจราวกับว่าเขาเป็นคู่ต่อสู้ที่คู่ควร ระหว่างการต่อสู้ระหว่างถังอูหลินและเซี่ยเซี่ยถังอูหลินไม่ใช่คนเดียวที่ได้รับประโยชน์ เซี่ยเซี่ยเองก็ได้รับประโยชน์จากการต่อสู้เช่นกันอย่างน้อยที่สุด เขาก็เข้าใจว่ามันหมายถึงอะไรเมื่อแม้แต่เสือยังต้องล่ากระต่ายด้วยพละกำลังทั้งหมดของมัน มีเพียงครั้งหนึ่งที่ทั้งสองคนอยู่ห่างกันสามสิบเมตรเท่านั้นที่กู่เย่จึงหยุดมองและหันมาจ้องที่เซี่ยเซี่ย เริ่มวู่ฉางคงประกาศอย่างเรียบง่ายหลังจากที่วู่ฉางคงตะโกน เซี่ยเซี่ยก็ปล่อยวิญญาณการต่อสู้ของเขาออกมาทันทีและบินเข้าหาคู่ต่อสู้ด้วยความเร็วสูงสุด พลังระเบิดของเขาช่างน่าทึ่งจริงๆเขาพุ่งไปข้างหน้าเหมือนเสือชีตาที่แข็งแรง ระยะห่างสามสิบเมตรระหว่างพวกเขานั้นแคบลงอย่างรวดเร็ว กู่เย่ดูเหมือนจะไม่ตอบสนองใดๆเมื่อเธอยกมือขึ้นในที่สุดเซี่ยเซี่ยก็อยู่ห่างจากเธอเพียงสิบเมตร มีดมังกรแสงส่องประกายเมื่อมันฟาดออกไปเซี่ยเซี่ยไม่ได้ปลดปล่อยทักษะวิญญาณของเขาในทันที เนื่องจากเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญวิญญาณเพียงแหวนเดียวเขาจึงมีทักษะวิญญาณเพียงอันเดียว เหล็กกล้าที่ดีควรใช้กับคมมีดดังนั้นเขาจึงต้องรอโอกาสที่ดีที่สุดที่จะระเบิดทักษะวิญญาณออกมา นอกจากนี้คู่ต่อสู้ของเขาดูเหมือนจะมีเวลาตอบสนองช้า ดังนั้นบางทีเขาอาจไม่จำเป็นต้องใช้ทักษะวิญญาณของเขาด้วยซ้ำ ขณะนั้น จังหวะการวิ่งของนักเรียนทั้งห้าคนบนลู่วิ่งก็ช้าลงไปอีก ความสนใจทั้งหมดของพวกเขามุ่งไปที่การต่อสู้ที่เกิดขึ้นกลางสนาม เซี่ยเซี่ยเป็นบุคคลที่น่าเกรงขามที่สุดในกลุ่มอายุของพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจึงคิดว่าเด็กสาวคนใหม่คนนี้คงไม่สามารถเอาชนะเขาได้แน่นอน แหวนวิญญาณปรากฏขึ้นจากใต้เท้าของกู่เย่ แหวนวิญญาณนี้เหมือนกับเซี่ยเซี่ยจริงๆแล้วมันคือแหวนวิญญาณสีเหลืองอายุร้อยปี อย่างไรก็ตามเซี่ยเซี่ยอยู่ตรงหน้าเธอแล้วมันสายเกินไปสำหรับเธอที่จะทำอะไรตอนนี้ เว้นแต่ว่าเธอจะเป็นปรมาจารย์วิญญาณการต่อสู้ระบบความคล่องแคล่ว เธอใช่หรือเปล่าแน่นอนว่าไม่ใช่ รัศมีสีเขียวพุ่งออกมาจากอกของเธอแต่ตอนนี้เซี่ยเซี่ยอยู่ตรงหน้าเธอแล้ว มีดสั้นมังกรแสงของเขาเตรียมที่จะแทงเข้าที่ไหล่ของเธอ แสงสีเขียวยังคงฉายออกมาและดาบมังกรแสงของเซี่ยเซี่ยก็แทงเข้าไปอย่างไม่คาดคิด พลังบางอย่างเริ่มกดทับเขาจากทั้งสองด้าน ราวกับพายุที่พัดกระหน่ำดาบมังกรแสงหยุดลงกลางอากาศไม่สามารถแทงต่อไปได้อีก ทันใดนั้นเซี่ยเซี่ยก็ตกตะลึงเมื่อเห็นแสงสีเขียวรอบตัวกูเย่เปลี่ยนเป็นสีแดง และลูกไฟขนาดเท่ากำปั้นก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าของเขา เซี่ยเซี่ยพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นปรมาจารย์แห่งจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของระบบความคล่องแคล่ว ในช่วงเวลาสำคัญนี้เขาบิดเอวอย่างรุนแรงในอากาศและหมุนตัวในแนวนอน ลูกไฟเล็กๆนั้นพลาดไปที่ใบหน้าของเขาเพียงเส้นผมเดียวแต่สามารถเผาไหม้เส้นผมบนศีรษะของเขาได้เพียงไม่กี่เส้น ทันทีที่เท้าของเขาแตะพื้นเซี่ยเซี่ยก็กระโดดกลับทำให้ระยะห่างระหว่างเขากับกู่เย่ค่อนข้างมาก เมื่อกี้นั้นพลังอะไรนะ หลังจากกระโดดถอยหลังไปหลายครั้งเขาก็เปิดระยะห่างระหว่างพวกเขาสองคนออกไปยี่สิบเมตร เมื่อเซี่ยเซี่ยมองไปที่กูเยว่าในตอนนี้ก็มีสีหน้าจริงจังปรากฏขึ้น ดวงตาของกูเย่เปล่งประกายด้วยความประหลาดใจแน่นอนว่าเธอไม่ได้ยกมือช้าขนาดนี้เพราะเวลาตอบสนองที่ช้า แต่กลับเป็นไปโดยตั้งใจทั้งหมดนั้นก็เพื่อยุติการต่อสู้ด้วยการโจมตีครั้งเดียว อย่างไรก็ตามเธอไม่เคยคาดคิดว่าปฏิกิริยาของเซี่ยเซี่ยจะเร็วกว่าเธอเสียด้วยซ้ำเขากลับสามารถหลบลูกไฟลูกนั้นได้ รอยหยักที่จริงจังของเธอแทงทะลุผ่านเซี่ยเซี่ยในขณะที่วู่ฉางคงมองเธอด้วยสายตาที่คล้ายกัน นี่เป็นเพราะวู่ฉางคงไม่สามารถแยกแยะได้ว่าวิญญาณการต่อสู้ของกู่เย่คืออะไร วิญญาณการต่อสู้ของหญิงสาวคนนี้คืออะไรกันแน่ แสงสีเขียวนั้นดูเหมือนจะเป็นของธาตุลมแต่ลูกไฟนั้นชัดเจนว่าเป็นของธาตุไฟเป็นไปได้หรือไม่ เธอมีวิญญาณนักสู้คู่คือธาตุลมและธาตุไฟหากเป็นเช่นนั้นก็คงเป็นการหยิบอัญมณีล้ำค่าขึ้นมาจริงๆเซี่ยเซี่ยหายใจไม่ออกเล็กน้อยแต่เขาก็พุ่งเข้าหากู่เย่อีกครั้งความเร็วของเขานั้นเร็วกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด และคราวนี้เขาไม่ได้พุ่งตรงเข้าหาเธอแต่กลับวนรอบกู่เย่ด้วยความเร็วแสง ความเร็วของเขานั้นเร็วมากจนคนอื่นๆไม่สามารถตามทันการเคลื่อนไหวของเขาได้ เช่นนี้ระยะห่างระหว่างพวกเขาทั้งสองก็แคบลงอย่างรวดเร็ว แหวนวิญญาณสีเหลืองบนร่างของกู่เย่เปล่งประกายปกปิดวิญญาณของเธอเอาไว้ เธอเพียงแค่ยืนนิ่งอยู่ที่นั่นโดยไม่หันหน้าไปหาเซี่ยเซี่ยขณะที่เขาวนรอบเธอ เมื่อระยะทางใกล้เข้ามาเรื่อยๆเซี่ยเซี่ยก็ระเบิดออกอย่างกระทันหันเลื่อนไปข้างหน้าในแนวเฉียง เมื่อเขาอยู่ห่างจากกู่เย่เพียงห้าเมตรแหวนวิญญาณร้อยปีของเขาเปล่งประกายสว่างไสวทันใดนั้น และเขาก็โบกดาบมังกรแสง ส่งใบมีดแสงพุ่งเข้าหาเธอ ทักษะวิญญาณร้อยปีทักษะวิญญาณแรกของดาบมังกรแสงของเซี่ยเซี่ย ใบมีดแสงสีเหลืองพุ่งไปในอากาศพร้อมกับเปล่งเสียงคำรามของมังกรแสงนั้นยิ่งเจิดจ้าขึ้นเรื่อยๆอย่างไรก็ตามสิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดก็คือเมื่อมันเข้าใกล้กู่เย่จนในที่สุดก็ห่างจากเธอเพียงหนึ่งเมตร มันก็บิดตัวในอากาศอย่างกระทันหันและเปลี่ยนทิศทาง ถูกต้องแล้วนี่คือทักษะวิญญาณร้อยปีอันทรงพลังยิ่งกว่านั้นมันยังมาจากวิญญาณการต่อสู้ชั้นสูงของเซี่ยเซี่ยอีกด้วย น่าเสียดายที่คู่ต่อสู้ที่เขาเผชิญหน้าในวันนี้ไม่มีเหตุผลจริงๆขณะที่ดาบมังกรแสงกำลังจะฟันไหล่ของกู่เย่แสงสีเขียวก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง พบกับดาบแสงด้วยความแม่นยำอย่างยิ่งราวกับว่าแสงสีเขียวนั้นเป็นดาบแสงเช่นกันเพียงแต่เป็นสีเขียว ดาบแสงสีเขียวไม่ได้ทรงพลังเท่ากับดาบมังกรแสงและถูกสับเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยในชั่วพริบตา อย่างไรก็ตามความล่าช้าในชั่วพริบตานั้นทำให้กู่เย่สามารถก้าวถอยออกไปได้และหลีกเลี่ยงดาบมังกรแสงได้อย่างสมบูรณ์